ทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel Hero Channel.
สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel กับรายการข่าวความดี
Hero Channel ข่าวความดี
เรื่องราวดีๆต้องช่วยกันหาครับถ้าหากว่าท่านมีเรื่องดีนะครับนึกถึงเราส่งมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่อยู่ที่ปรากฏหน้าจอหรือว่าทางแฟนเพจพิมพ์ Hero Channel นะครับส่งกันมาเยอะๆนะครับเพราะว่าความดีเนี่ยยิ่งได้บอกต่อนะยิ่งได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับไปไปดูกันดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ เดลินิวส์ ออนไลน์ค่ะ นำเสนอข่าวของน้องไอซ์ หรือว่าเด็กชายธีรโชติสุสุขนะคะ หนูน้อยวัย สาม ขวบ สี่ เดือน ที่ป่วยพิการสมองตั้งแต่กำเนิดเลย ต้องผ่าตัดสมองเจาะฝังท่อลำเลียงที่คอ แล้วก็ทานอาหารผ่านสายยางมานานกว่า สาม ปีแล้วค่ะ ครอบครัวก็มีฐานะยากจนด้วยนะคะ ไม่มีแม้กระทั่งเงินที่จะซื้อนม แล้วก็ใช้จ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลโดยหลังจากที่มีข่าวนี้แพร่ออกไปนะคะ ก็มีผู้ใจบุญจำนวนมากเลยค่ะ ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ ตามที่เสนอข่าวไปเนี่ย ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมค่ะ นางพรสวรรค์สุขสุข คุณแม่ของน้องไอซ์นะคะ ได้กล่าวขอบคุณผู้ใจบุญผ่านสื่อด้วยน้ำตาคลอเบ้าเลย คือตัวเองเนี่ยรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ดีใจอย่างมากที่มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือน้องไอซ์และก็ครอบครัวของตัวเองนะคะ โดยที่ตนเนี่ยตั้งใจว่าจะนำเงินที่ผู้ใจบุญทุกท่านร่วมบริจาคมาเป็นทุนในการดูแลซื้อนม แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางพาลูกไปพบแพทย์ตามนัด อย่างที่ตั้งความหวังเอาไว้ทุกอย่างนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ก็ได้เดินทางเข้าไปมอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือครอบครัวของน้องไอซ์นะคะส่วนถ้าเกิดว่าใครใจบุญอาอยากจะช่วยเหลือน้องไอซ์ก็ยังสามารถบริจาคเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ที่ธนาคารกรุงไทย สาขาปายนะคะ เลขที่บัญชี ห้า สอง ห้า ศูนย์ สอง ห้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นะคะ ชื่อบัญชีก็จะเป็นนางสาวพรสวรรค์สุสุขเพื่อเด็กชายธีรโชติสุสุขนั่นเองนะคะ ใครใจบุญก็เอาเลขที่บัญชีนี้นะคะ ไปร่วมทำบุญช่วยเหลือน้องไอซ์กันได้เลย
ครับผมมาดูความดีต่อไปนะครับข่าวความดีนี้นะครับมาจากสำนักข่าว เอ ดี ดี News นะครับ
ค่ะ
<clears throat> เขาบอกว่าชื่นชมหนูน้อยวัยแปดขวบทำความดีช่วยคุณพ่อทำความสะอาดโรงพักครับ ชื่นชมมากครับเด็กหญิงคนนี้ชื่อว่าณจิราหรือว่าน้องสา
ค่ะ
วาลูหลังอายุแปดขวบครับเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกครับทำความดีช่วยคุณพ่อทำความสะอาดโรงพักครับที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพิษณุโลกจะมีหนูน้อยวัยอายุแปดขวบ
ค่ะ
เห็นเด็กคนนี้ประจำสม่ำเสมอนะครับทำความดีช่วยคุณพ่อซึ่งเป็นนักการภารโรงของสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกครับทำความสะอาดเก็บกวาดขยะก่อนที่จะไปเรียนนะครับเป็นประจำทุกเช้านะครับแปลว่าน้องคนนี้ต้องตื่นเช้ามากๆหนูน้อยคนนี้ชื่อว่าณจิราหรือว่าน้องสาวารู้หลังครับอายุแปดขวบครับเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเรียนอยู่ป
อืม ค่ะ ค่ะ
สองครับเป็นลูกสาวของนายอิทธิกรวารู้หลังเป็นนักการภารโรงสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพิษณุโลกครับไม่ว่าใครก็ตามไปสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพิษณุโลกในทุกๆเช้านะครับ
ค่ะ
จะเห็นประจำเลยเห็นน้องสากำลังช่วยคุณพ่อทำความสะอาดเป็นประจำจนเป็นภาพที่น่าเอ็นดูครับไม่ได้เพิ่งทำนะฮะทำต่อเนื่องกันมายาวนานแล้วหลายคนหลายท่านก็เลยชื่นชมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ อืม
โดยน้องณัจจิราหรือว่าน้องสาเนี่ยนะครับมีคนไปถามบอกน้องขา มาช่วยคุณพ่อแบบนี้เนี่ยนะรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
น้องก็เล่าให้ฟังว่าในทุกๆเช้านั้นก่อนไปโรงเรียนนะครับตนก็ได้มาช่วยคุณพ่อทำความสะอาดพื้นโรงพักเก็บกวาดขยะเป็นประจำซึ่งถือว่าช่วยคุณพ่ออีกแรงหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งงานที่ทำเนี่ยนะครับมีคนถามว่าเหนื่อยไหมน้องตอบเลยครับไม่เหนื่อยแต่อย่างใดก่อนที่จะไปโรงเรียนซึ่งในการทำความสะอาดโรงพักนั้นก็จะช่วยคุณพ่อถูพื้นตั้งแต่ชั้นแรกนะครับไปจนถึงชั้นที่สอง
ค่ะ
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปช่วยคุณพ่อช่วยคุณแม่ฮะเสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วยคุณแม่ครับวันธรรมดาเนี่ยช่วยคุณพ่อ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ไปช่วยคุณแม่ทำความสะอาดโรงเจครับบนเขาสมอแคลง
ค่ะ
ทำอย่างนี้มากว่าหนึ่งปีแล้วนะครับซึ่งนอกจากจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานแล้วเธอบอกเลยว่าวิธีการแบบนี้ทำให้เธอมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้ออกกำลังกายไปืด้วยโอ้โหคุณน้องครับ
อ ม นะคะปรบมือให้น้องหน่อยได้ไหมคะ
คิดบวกสุดๆยอดมากเรายังมีพื้นที่อีกมากมายนะครับสำหรับทุกๆความดีนะครับ
ชื่นชมมากๆค่ะ
และในอนาคตต่อไปเราจะเปิดโอกาสให้นะครับกับความดีที่เกิดขึ้นกับสัตว์ความดีที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมความดีที่เกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจะมีความดีมากมายเกิดขึ้นที่นี่ครับติดตามชมแล้วชมอย่างเดียวไม่พอนะฮะนอกจากชมแล้วเข้าไปแชร์
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของเราด้วยเข้าไปแชร์แฟนเพจด้วยพี่เชื่อว่านะครับผมเชื่อว่าทุกๆการแชร์เท่ากับการทำบุญและเป็นการบอกบุญด้วยนะครับ
ได้เลย ใช่แล้วค่ะ ก็จะเป็น
ไปดูนะฮะนี่คือที่อยู่ของเรานะครับนอกจากจะแชร์นะครับทางแฟนเพจแล้วนะครับแชร์เข้ามาเลย
ค่ะ นะคะ ทางแฟนเพจของเรานะคะ ก็พิมพ์ Hero Channel ที วี ค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ตัดเรื่องราวของข่าวนะคะ อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นข่าวในส่วนภูมิภาคจากแมกกาซีนนิตยสารต่างๆนะคะ ก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะคะ
ครับผมนะฮะก็ตัดข่าวมานะครับทุกๆข่าวครับความดีที่เกิดขึ้นในสังคมไทยวันนี้เราต้องการนะครับเพื่อที่จะนำมารวบรวมที่นี่แล้วก็นำมายกย่องความดีให้เกิดขึ้นครับนะฮะเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวไปพบกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นที่นี่ฮะกระดานข่าวความดีนะครับ
ค่ะ อ่า
กระดานข่าวความดีของเรานะครับมีมากมายหลากหลายข่าวเดี๋ยวเลือกเอานะครับเราเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับไปดูข่าวดีที่เกิดขึ้นที่นี่ฮะ นะครับกระดานข่าวความดีนะครับเด็กเก่งเริ่มนิยมเข้ามาเรียนครูแล้วนะครับ นะฮะติดตามฮะ
อืม ค่ะ เป็นเรื่องของ
ท่านประธานคณะกรรมการคุรุสภาครับนะฮะศาสตราจารย์ไพฑูรย์ศิลลารัตน์เปิดเผยครับ จากการประชุมคณะกรรมการคุรุสภาได้มีการรายงานนะครับภาพรวมที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับวิชาชีพครูต่อที่ประชุมซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจคือกลุ่มคนที่เลือกเรียนครูนั้นเริ่มขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆมากขึ้นเรื่อยๆครับโดยจากข้อมูลของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏระบุไว้ว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นมีคณะครุศาสตร์อยู่หลายแห่งที่เด็กนิยมเลือกเรียนสูงกว่าคณะอื่นๆโดยเกือบทุกแห่งมีอัตราการแข่งขันที่สูงมากครับเพราะหลายแห่งมีผู้สมัครสูงถึง
ค่ะ
ประมาณ หนึ่งหมื่น คนครับแต่สามารถรับได้จริงเพียงแค่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คนเท่านั้นซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสองปีติดต่อกันตั้งแต่ปี ห้าหก ถึงปี ห้าเจ็ด นะฮะขณะที่กลุ่มมหาวิทยาลัยชั้นนำซึ่งเปิดสอนคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์นั้นจากข้อมูลพบว่าเด็กที่สอบเพื่อเข้าเรียนเป็นครูอาทิสายวิทยาศาสตร์ นะครับทำคะแนนสอบได้สูงกว่าเด็กที่สมัครเข้าเรียนในในคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเด็กที่เลือกเรียนครูในเวลานี้นั้นเป็นกลุ่มเด็กเก่งความสามารถสูงดังนั้นการเรียนการสอนจึงต้องปรับระบบใหม่ฮะเพื่อส่งเสริมให้เด็กเก่งเหล่านี้ไปเป็นครูได้อย่างมีศักยภาพสูงต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประธานบอร์ดครุสภากล่าวอีกว่านอกจากนี้ยังพบว่าปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ยไทยนั้นมีผู้ที่ ไม่ได้ศึกษา จบสาขาครูสมัครสอบเป็นครูเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับคือไม่ได้เรียนจบครูโดยตรงนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เฉพาะปีการศึกษา ห้าหก มีจำนวนสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสาม คนโดยส่วนใหญ่ฮะปฏิบัติการการสอนอยู่ในสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพทฮะและสำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือว่าสชฮะควบคู่กับการเรียนต่อหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูเพื่อให้ได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูฮะ
ค่ะ
สะท้อนให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจอยากเป็นครูเพิ่มมากขึ้นปัญหาคือระบบจะสามารถปรับเพื่อรองรับคนกลุ่มนี้ให้เป็นครูที่มีความสามารถสูงได้อย่างไรครับโดยไม่ให้กระทบกับคนที่เรียนวิชาชีพครูโดยตรงซึ่งทางครูสภาก็ต้องนำเรื่องนี้ไปพิจารณาต่อไปแต่พอเห็นข่าวนี้ปั๊บ
ค่ะ เป็นความดียังไงบ้าง
เป็นความดีของคนที่ตัดสินใจศึกษาหาความรู้แล้วเข้ามาสู่กระบวนการของการเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ไปสู่รุ่นเด็กๆเยาวชนอนาคตของชาติต่อไปครับเป็นข่าวดีของอนาคตของชาตินั่นเอง
อืม ค่ะ นะคะ
นะครับ
มาที่กระดานข่าวความดีของวุ้นบ้างค่ะพี่เก่งคะ
ครับ
ระดมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครควบคุมโรคค่ะ นะคะเป็นเรื่องที่จังหวัดสระแก้วนะคะนายทรงยศเทียนทองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วค่ะบอกว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะก็จะมีน้ำท่วมขังแล้วก็มีการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกเป็นจำนวนมากก็เลยเกิดความห่วงใยสุขภาพของประชาชนนะคะจัดซื้อมอบวัสดุป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกให้กับสาธารณสุขจังหวัดค่ะแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้อาสาสมัครนะคะนำไปใช้ป้องกันไปควบคุมโรคไม่ให้แพร่ระบาดนะคะหลังจากที่มีรายงานบอกว่าพบผู้ป่วยไข้เลือดออกแล้วนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายแล้วก็ส่วนใหญ่ในพื้นที่อำเภอโคกสูงค่ะรองลงมาก็อำเภออรัญญประเทศแล้วก็อำเภอวัฒนานครอำเภอเมืองแล้วก็รวมไปถึงชุมชนต่างๆด้วยนะคะ ทางด้านของแพทย์หญิงสมบัติชุติมานุกูลนะคะรักษาราชการแทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระแก้วค่ะบอกว่าสถานการณ์โรคไข้เลือดออกของจังหวัดสระแก้วตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยมีรายงานว่ามีผู้ป่วยแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายคิดเป็นอัตราปรุอัตราป่วยนะคะ ยี่สิบสามจุดสี่หก ต่อประชากรแสนคนค่ะแต่ว่ายังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะก็เลยต้องมีการป้องกันเอาไว้ก่อนส่วนอำเภอที่มีอัตราป่วยสูงสุดอย่างที่บอกไปนะคะอำเภอโคกสูงอำเภออรัญญประเทศอำเภอวัฒนานครค่ะมีผู้ป่วยในกลุ่มอายุ สิบถึงสิบสี่ ปีนะคะรองลงมาก็กลุ่มอายุ ห้าถึงเก้า ปีแล้วก็ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีตามลำดับค่ะ มีอัตราป่วยเป็นอันดับ เจ็ด ของ แปด จังหวัดของทางภาคตะวันออกเลยนะคะโดยจากข้อมูลการคาดการณ์การแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกบอกว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นตลอดฤดูฝนเลยนะคะย้อนกลับไปเมื่อปี ห้าหก ค่ะที่จังหวัดสระแก้วนะคะเขามีการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในทุกอำเภอเลยค่ะทำให้หน่วยงานสาธารณสุขนะคะต้องดำเนินการป้องกันควบคุมแล้วก็รักษาอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องระดมทรัพยากรจำนวนมากกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะโดยในปีนี้ทางอบจ.สระแก้วค่ะเขาก็สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์สำหรับการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกนะคะที่จะช่วยเสริมสร้างการทำงานของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครได้เป็นอย่างดีแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะประชาชนทุกคนก็ต้องมีส่วนที่จะดูแลตัวเองด้วยนะคะกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคต่างๆในบ้านรอบบ้านให้หมดไปนะคะข่าวความดีอันนี้ก็ยกย่องความดีให้กับอาสาสมัครนะคะที่ช่วยแบ่งปันเรื่องราวความรู้ในการป้องกันตัวเองจากโรคไข้เลือดออกค่ะ
ได้ยินมานานแล้วนะครับโรคไข้เลือดออก
ค่ะ
โรคไข้เลือดออกเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากยุงใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้ยุงเยอะครับวิธีการง่ายๆก็คือเราต้องหมั่นนะครับดูแลนะครับแหล่งเพาะพันธุ์ในบ้านนะครับถ้าทำแบบนี้ทุกบ้านนะครับก็จะช่วยเหลือกันได้นะครับอ่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มาดูความดีที่เกิดขึ้นนะครับข่าวนี้ครับน่าสนใจมากไม่มีภาพประกอบแต่เนื้อหาดีมากครับ
เป็นเรื่องอะไรคะ
คุณวุ้นเส้นครับรู้จักวันดินโลกไหมฮะ
วันดินโลกเหรอคะ
เคยได้ยินไหมฮะ
ยังไม่เคยได้ยินเลยค่ะเป็นเรื่องอะไรจริงๆจริง
เอาจริงๆคุณเกิดมาสี่สิบกว่านี่เคยได้ยิน
ๆว้ายยังไม่ถึงค่ะพี่เก่งแหม
อ๋อโอเคครับ เรามาดูเรื่องนี้ฮะเชื่อว่าหลายคนหลายท่านท่านผู้ชมคงยังไม่เคยได้ยินคำว่าวันดินโลกนะครับผมก็อ่านเรื่องนี้แล้วก็เอ้ยดีเหมือนกันนะครับ นักวิทยาศาสตร์ครับชมนะฮะชมนะชมประเทศไทยในการจัดนิทรรศการวันดินโลก นะครับ
ค่ะ
อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินฮะท่านอภิชาติจงสกุลนะครับเปิดเผยว่าการจัดนิทรรศการวันดินโลกที่เน้นให้ชาวโลกนะฮะ
ค่ะ
ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดินในการประชุมดินโลกครั้งที่ ยี่สิบ ที่เมืองเชจูประเทศเกาหลีใต้เมื่อเร็วๆนี้ฮะ
ค่ะ
ได้รับการชื่นชมจากนักวิทยาศาสตร์ทางดินเนื่องจากประเทศไทยของเรานะครับมีความชัดเจนในการทำงานด้านดินครับ มีความเชี่ยวชาญมากมีข้อมูลดินครอบคลุมทั้งประเทศเพื่อให้คนไทยเข้าถึงข้อมูลดังกล่าวจากสื่ออินเทอร์เน็ตนอกเหนือจากเอกสารสิ่งพิมพ์เขาบอกเลยนะครับคุณวุ้นเส้นครับท่านผู้ชมครับประเทศไทยถือเป็นแชมเปี้ยนหมายถึงประสบความสำเร็จด้านดิน
ค่ะ
มีการเก็บข้อมูลวิจัยฮะแล้วนำผลการวิจัยไปใช้พัฒนาปรับปรุงดินในหลายๆด้านโดยความสำเร็จในการใช้หมอดินอาสาเคยได้ยินมานานแล้วหมอดินอาสา
ค่ะ ค่ะ หมอดินหมอดินนี่เคยได้ยินค่ะ แต่ว่าวันดินโลกนี่ไม่เคย
ใช่ใช่ครับโดยความสำเร็จในการใช้หมอดินอาสาเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาดินของกรมพัฒนาที่ดินจนองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติเลยนะครับ เอฟ
ค่ะ
เอ โอ หยิบยกให้เป็นแม่แบบในการขยายผลสู่ชาติสมาชิกอาเซียนคือให้มาดูตัวอย่างที่ประเทศไทยของเรานะฮะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดประเทศออสเตรเลียนะครับก็เริ่มใช้หมอดินอาสาในการแก้ไขปัญหาดินเช่นกันอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเปิดเผยอีกว่า เอฟ เอ โอ นะครับหรือว่าองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติเนี่ยชื่นชมหมอดินอาสาถือว่าเป็นความสำเร็จของประเทศไทยเพราะเป็นการทำงานร่วมกันของเกษตรกรอาสากับภาครัฐโดย กรมพัฒนาที่ดินเป็นผู้จัดตั้งและให้ความรู้เพื่อทำงานในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นเครือข่ายทั้งประเทศเมื่อใช้หมอดินก็สามารถเข้าถึงเกษตรกรได้โดยตรงกลับกันฮะเกษตรกรสามารถส่งผ่านปัญหาด้านดินจากเกษตรกรเนี่ยได้เร็วขึ้นคืออย่างนี้
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยนะเกษตรกรเป็นเจ้าของพื้นที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่กับดินโดยตรงเวลาดินมีปัญหาเพาะปลูกไม่ได้มีสองทางครับ
ค่ะ ทำยังไง
ทางที่หนึ่งคือแก้ปัญหาทางที่สองก็คือเอามือก่ายหน้าผากครับ
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้มันทุกข์ร้อนฮะแล้วก็บ่นว่าปลูกพืชเนี่ยมันไม่ได้ผลไม่ได้ราคา
ค่ะ อืม
ก็เกิดปัญหาขึ้นมาครับปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาเลยฮะปัญหาอยู่ที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ส่งหมอดินเข้าไปแก้ไขครับปัจจุบันมีหมอดินขึ้นมาก็เลยสามารถที่จะส่งปัญหาเนี่ยขึ้นมาให้ภาครัฐในการไปช่วยเหลือได้อย่างถูกต้องตรงจุดฮะ
อื ม ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาบอกว่า นะครับ ล่าสุดในกรมพัฒนาที่ดินนะครับมีการขยายจำนวนหมอดินให้ทายครับว่ามีหมอดินทั้งประเทศไทยนะครับ
อ
ท่านผู้ชมฮะลืองนึกภาพมีหมอดินอาสาทั้งประเทศไทยนะครับให้ลองทายดูนะฮะมีกี่คน
ม สักพันคนถึงไหมคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกน้อยไป
น้อยไปเหรอคะ
กี่คนครับ
สองพันคนค่ะ
น้อยไป
ห้าพันคน
น้อยไป
หนึ่งหมื่นคน
คุณมองไม่เห็นข่าวใช่ไหมครับ
<laughs>
น้อยไปครับหมอดินอาสาในประเทศไทยมีกี่คนครับ
โอ้โห เป็นหมื่นเลยอะค่ะ
น้อยไปครับ
หนึ่งแสนคนอะ
มากไปครับมีทั้งหมด เจ็ดหมื่น คนทั่วประเทศ
โอ้ยก็ถือว่าเหยียบแสนนะคะคุณ
ประเทศไทยมีเจ็ดสิบกว่าจังหวัดครับ
ค่ะ
มีหมอดิน เจ็ดหมื่น คนเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับสามารถไปลงรับใช้พี่น้องประชาชนนะฮะได้จังหวัดหนึ่งก็เป็นจังหวัดละเป็นพันคน
โอ้โห
นะฮะ
ค่ะ
โอ้โหถือว่า
ถือว่าเข้าถึงทุกพื้นที่เลย
ใช่เลยนะครับนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับอย่าลืมนะฮะประเทศไทยของเรานะครับทรัพย์ในดินสินในน้ำมีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับเราเนี่ยวันนี้มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีพืชผลในการเกษตรที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ผลไม้ของเราอร่อยมากผักของเราสดมากนะครับฝรั่งมาเห็นสลัดบ้านเราเนี่ยโอ้โหตกใจฮะทำไมมันน่ารับประทานอย่างนี้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือคุณงามความดีที่เกิดขึ้นจากการร่วมดูแลเอาใจใส่นะครับธรรมชาติและก็ผืนแผ่นดินไทยของเรานะครับ
มาที่เรื่องนี้เลยค่ะ จัดโซนนิ่งปลูกข้าวผักผลไม้ในกรุงค่ะ เรื่องนี้นะคะ คุณผุสดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ กล่าวภายหลังเป็นประธานเปิดงานสัมมนาการใช้ประโยชน์ที่ดินด้านการเกษตรกรรม ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ บอกว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้ให้ความสำคัญ และก็กำหนดเป็นพื้นที่ดำเนินโครงการการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมโดยได้ประกาศให้มีพื้นที่ปลูกข้าวนะคะจำนวน ตรงนี้ปลูกข้าวนะคะจำนวน ห้า เขตด้วยกัน สิบหก แขวงค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านตะวันออกของพื้นที่ก็คือเขตสายไหมหนองจอก คลองสามวา ลาดกระบัง แล้วก็มีนบุรีค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่นะคะ หรือว่าคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ของพื้นที่ทั้งหมด โดยพื้นที่ทำการเกษตรในกรุงเทพเนี่ยมีทั้งฝั่งด้านตะวันออกแล้วก็ตะวันตกรวม ยี่สิบหก เขตค่ะ แล้วก็มีการทำเกษตรกรหลายประเภทด้วยนะคะ อย่างเช่น ปลูกนา อ่า ปลูกไม้ผล ปลูกดอกไม้นะคะ หรือว่าเรื่องของการทำประมงด้วย ซึ่งกทมเนี่ยนะคะจะให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าไปศึกษา เพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมการเพาะปลูกการเกษตรที่เหมาะกับพื้นที่เขตนั้นๆด้วยค่ะ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเป็นการจ้างคนจ้างงาน แล้วก็ยังสามารถทำประโยชน์ด้านอื่นๆได้อีกด้วย นอกจากนี้นะคะก็จะพยายามที่จะดำเนินการทำพื้นที่ว่างในกรุงเทพให้เป็นพื้นที่การทำการเกษตรต่อไป โดยทางสถานีพัฒนาที่ดินกรุงเทพมหานครนะคะจะให้ความรู้เกี่ยวกับการจำแนกลักษณะของพื้นดินในแต่ละที่นะคะเพื่อดูความแตกต่างของลักษณะดินแล้วก็เอามาใช้ในการแบ่งพื้นที่ในการเพาะปลูกค่ะพี่เก่งคะ
สอดคล้องกันเลยทีเดียวนะครับจากในเรื่องของหมอดินอาสาที่มีทั่วประเทศนะครับและในกรุงเทพเนี่ยนะต่อไปนะครับในพื้นที่เกษตรเนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
เชิงเกษตรด้วยนะครับเพราะหลายคนหลายท่านอยากจะไปท่องเที่ยวสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ได้รับประทานพืชผลในการเกษตรเหมือนเวลาที่เราไปต่างประเทศแล้วเราก็ไปเด็ดสตรอเบอรี่สดๆรับประทานนะครับในอนาคตก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิจฉาครับอิจฉาไปยังพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในกรุงเทพเพราะวันนี้จะได้รับโปรเจกต์โครงการความตั้งใจดีๆของผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะก็จะนำมาเล่ากันในรายการข่าวความดีแบบนี้นะคะถ้าไปเจอในหนังสือพิมพ์
ก็ตัดหนังสือพิมพ์
นะคะถ้าไปเจอในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ
ก็ส่งแชร์หรือว่า Copy รูปภาพหรือ Copy ข่าวแล้วส่งแชร์ไปที่แฟนเพจของ Hero Channel
ค่ะนะคะทำได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะแค่เราจะช่วยเป็นในส่วนของการกระจายข่าวความดีแบบนี้ส่งตรงถึงคุณผู้ชมเลยค่ะ
ครับ หรือ ถ้าหากว่าไปพบเจอแล้วอยากจะโทรมาเล่าให้เราฟัง
อ่าอ่า
เรามีเบอร์โทรนะครับฮีโร่โทรด่วนหมายความว่าเป็นเบอร์ที่สะดวกสบายมากอยากจะแนะนำเรื่องดีโครงการดีเอาแบบว่าโทรฮัลโหลมาแล้วเล่าเลยก็ได้นะครับหมายเลขศูนย์
ค่ะ อ่านะคะ
เก้า สอง สอง ห้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง สองครับ
เป็นฮีโร่โทรด่วนของเรา
อำนวยความสะดวกทุกทิศทางนะครับทุกช่องทางเลยนะครับนี่คือสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ครับในรายการนี้เลยข่าวความดี
Hero Channel ค่ะ ข่าวความด
ี